ปอมหนูเล่นไม่ดีอย่าว่าหนู นะ
It's your turn to pick.
เปิดมานี่มีคนใจเสียละ <laughs> ก็ตอนนี้มีใจสองตัวที่ชนะเลนก็จะเป็นโอเมนกับลิกเตอร์นะครับ แต่ว่าดามนี้โอเมนน่าจะดีกว่า จับฮายาได้จับเรน่าได้นะครับ น่าจะดีกว่า
Opponent's turn to pick.
ในเกมนี้ก็เป็นเกมใน rank ยี่สิบห้า ดาวนะครับต้นซีซั่นเลยก็เดี๋ยวเรามาดูกันในเกมในเกมนี้กันแล้วกันนะครับ ก็จะมีการสอนเล่นในเกมนี้ด้วย หลังจากที่ไม่สอนมานานแล้ว
There is no need to grieve.
<laughs> ในเกมนี้นี่ฮีโร่เราได้เปรียบเขานะครับ
It is a necessary sacrifice
เพราะว่าโอเมนมันชนะเร็วมากนะ เราก็จะมีการสอนเล่นในเกมที่ฮีโร่ได้เปรียบนะครับ
to reach the new world.
โอเมนจะสู้เร็วม้าช่วงก่อนโลสี่ไม่ได้นะครับ ต้องรอสี่ก่อนนะ แล้วก็ skill ที่ควรอัพตอนแรกเนี่ยควรจะอัพสองก่อนนะครับเวลาชนเร็วม้านะ แต่ถ้าตัวอื่นอาจจะอัพหนึ่งก่อนก็ได้นะครับ พยายามเคลียร์ให้เร็วกว่าเขานะครับ อาจจะเสียเลือดบ้างไม่เป็นไร
Compared to a lengthy death,
โอ้คีราม
life is but a brief moment. Cherish.
Beware of the brush.
นี่อิงฟ้าได้จ่าย damage เต็มๆเลยเนี่ย
Retreat! Retreat!
มาเพียบเลยครับตรงนี้ เฮ้ย
Come and hide in the brush with me.
แล้วตรงนี้ เฮ้ย แล้วกลายเป็นดักอนาคตเฉย
I need backup.
ยาโล โอเค ตรงนี้ตายคุ้มครับ ได้ first blood คุ้มอยู่
You have been defeated.
โอ้โหละครั้งจัด
Retreat!
ช่วงต้นเกมนี่ถ้าหากจะเสีย flicker เสียอะไรเพื่อแลก first blood อันนี้เอาได้ เลยนะครับ
Our middle lane tower is under attack.
บอกเลยว่าคุ้ม first blood นี้เท่ากับว่าเราได้ kill สองตัวนะ
You should know what future the world is headed towards.
แต่กี้คีร่านี่แช่เลนบนนานไปหน่อยครับ โดนตัดบูเลย ตอนนี้รอสี่นะครับ
Bloodthirsty! Life has no so-called end. Every moment is a new beginning of life and a return to death.
ไม่สิ
Dragon and Slayer have appeared. Rally!
โหคีร่ามา
Don't run from me!
Blood shackles!
นี่จะมาสอนเล่นนะเนี่ย นี่เขา ให้เราเล่นเลยเหรอ
Dragon has been defeated.
โอ้โหเกินไป
Destroy worlds. I
กลับบ้านเนี่ยเสียคีบอีก
Our Slayer Lane tower is under attack.
อื มโอ้โหโดนตัดเลือดอีก ครบสูตรเลย
Beware of the brush.
แต่นี่ก็เป็นผลที่เราได้ first blood นะครับ การเงินเราก็ยังอยู่ที่สองนะครับ นี่ขนาดคีบหายไปกองนึงเต็มแล้วเนี่ย
If you beg for mercy,
ตรงนี้เราโดนหนักนะครับขอแทงตาหน่อย
then offer you pure white bones.
ตรงนี้ข้างบนมี
Ultimate is not ready.
คีบนะครับเรียกให้น้องเขามาเอาคีบด้วยกัน
Beware of the brush.
เข้าไปเลนกลางก็ไม่ทันไง ทีมเขานี่ป้วนเปี้ยนแถวป่าเรานะครับ เราตัดป่าเขามั้ง
It is a necessary sacrifice to reach the new
คีล่ามา เป็นล่างไม่ที่ฟาร์มครับ
Flicker is ready.
มาครับ
You have defeated an enemy.
ตัวนี้ปิดลงมาได้ครับ ช่วงต้นเกมนี้ต้องมีเพื่อนมาช่วยจ่าย damage หน่อยนะครับ ไม่งั้นนี่ damage อาจจะไม่พอที่จะปิดนะ จับได้ก็จริงครับ แต่ว่ามักจะเอาเขาไม่ตาย
Destruction and reconstruction
ตอนนี้เราขึ้นมาข้างบนนะครับ ตรงนี้ผม warp เข้าตรงกลางก่อน มาดูเลยให้เพื่อนด้วย ไหนๆก็มาแล้วก็ขอติดไม้ติดมือสักหน่อยเลยกันครับ <laughs> ขอสักตัว
To destruction.
เฮ้ย แล้วโหดวงดีจัด
Defeated an enemy.
กี้ไม่ตายเลย
Defeated.
แบบนี้ครับไม่ตีครับ โอ้แล้วเทนไถมาอย่างนี้ อันตีจะมาแล้ว
Attack the enemy, Liliana.
Ultimate.
ไอ้ยะ
Shut down.
โอ้ละหายาไม่ตายเลย
An enemy has been defeated.
แต่ก็ได้ลัมเบอร์ไปครับคราวนี้คุ้ม โหแล้วเทนอย่างอื่น
Since you have summoned me,
มาครับกันครับลุยต่อ ตอนนี้คิวข้างบนเนี่ยโดนนาคอสเข้าไปเคลียร์แล้วนะครับ
world is headed.
เราก็ไม่มีที่เล่นใช่ไหม
Line has disappeared.
อันตีเราก็จะมาแล้วนะครับ อันนี้เราก็ว้าไปลงไปข้างล่างแล้วกัน เคยได้ flicker จับอะไรเงี้ย เจอฮายาครับตรงนี้
Flicker is ready.
Before the god of destruction,
แอบเข้าไปนะครับ
prayers
Rally!
necessary.
ฮายาตรงนี้
You will
สวยครับผม
You have defeated an enemy. An ally has been defeated.
Our Slayer Lane tower
นาคอสก็รับให้อีก wave หนึ่ง ตัวนี้ก็เล่นต่อกัน ตรงนี้ให้นาคอสแช่บนก่อนก็ได้นะครับ เพราะว่านาคอสเขาไล่จาก red ขึ้น blue แต่ตอนนี้นาคอสเริ่มลงมาแล้ว ถ้านาคอสลงมาก็เดี๋ยวขอแทงอีกแป๊บนึงครับ เดี๋ยวขึ้นไปข้างบนแล้ว
End.
ตอนนี้เจ็ดวิได้จะเกิดนะครับ แต่ว่าตรงนี้นาคอสต้องอยู่ข้างล่างแล้ว เราต้องขึ้นข้างบนแทนนะ ปล่อยเพื่อนตีไปเลยครับ เราต้องวิ่งขึ้นข้างบน
Has been
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีคนรับเลน
Life may have meaning.
เล่น offlane นี่ต้องดู timing buff ของป่าด้วยนะครับ
Our Slayer Lane tower is under attack.
ถ้าหากเราไม่ดู timing buff ป่าเนี่ยอันนี้เราจะไม่สามารถที่จะให้ป่าเนี่ยเข้าไปรับเลนแทนได้นะ ไม่งั้นป่าก็จะฟาร์มช้านะครับ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
มาตอนนี้เราเคลียร์เลนก่อนเขานะครับ พอเคลียร์เสร็จปุ๊บเนี่ยก็วิ่งหาเลย นาคอสให้สัญญาณโจมตีนะเล่นเลยครับ
An ally has been defeated.
ถ้าเราเคลียร์ creep ได้ก่อนเขาจะได้เปรียบเลย เพราะว่าเขาต้องเสีย skill ไปกับการเคลียร์ creep นะครับ
An enemy has been defeated.
มันก็เป็นจังหวะให้เราเข้าไปเปิด fight อะไรพวกนี้ เคลียร์ก่อนได้เปิดก่อนมันเถอะ <laughs> แต่ว่ารอ creep เข้าป้อมเนี่ยก็มาตี creep เล็กรอนะ
Faced with a chaotic
โอ้ตรงกลาง creep เข้าตรงนี้ต้องแยกกันเล่นแล้วครับ
destruction and re
เราต้องลงไป รับ
Your team has destroyed a tower.
creep กลางนะ ไม่งั้นได้บนแต่เสียกลางก็เปล่าประโยชน์นะครับ
An enemy has been defeated. An ally has been defeated.
ขโมยเทกันไปครับแต่ว่าคุ้มอยู่ได้ป่าเขาแล้วก็ได้ป้อมบน
From birth
ตอนนี้รีบเคลียร์ creep กลางครับ
to destruction. Destruction
เคลียร์ใส่ creep บนต่อนะ
is an unbreakable order.
ที่ต่อไปผมก็จะขึ้นเป็นโอมิอาร์มนะครับ ช่วงนี้นี่ โอเมนมักจะออกไอเทมกึ่งๆ damage ประมาณนี้นะครับ
If you beg,
จะมีทารอนดาบฟ้าโอมิอะไรเงี้ย
An enemy has been defeated.
not like pure
มันจะได้ damage ด้วยได้เลือดด้วยแล้วก็ได้ลด
Team has destroyed a tower.
cooldown ด้วยนะครับ อาจจะไม่ได้เกาะคือมันใช้ลด cooldown ในการกดท่าสองแทน
shackles,
พยาที่หลบได้ <laughs> โอ้แล้วพุ่งมางี้ ยิงสวนเลยครับ <laughs> แล้วดู damage ครับอย่างแรง
You have defeated an enemy.
ไม่ต้องจับก็ได้ครับตีธรรมดาแป๊บเดียวตายแล้ว โอ้แล้วขนมปังครับเดินมาเชื่อมจิตให้ ไม่ต้องกลับบ้านละ
Slayer has been defeated.
อ่ะตรงนี้ได้ Dark Slayer ไปครับ
I create world.
ถ้าหากเกมไหนฮีโร่เราได้แบบเขาเนี่ยพยายามดันลึกๆนะครับดันไปเรื่อยๆดันแบบให้บังคับให้เขาต้องมาคอยกันป้อมบ่อยๆนะครับ
Dragon and Slayer have evolved.
เป็นการบังคับไฟนะ
Oh.
ได้ป้อมไหมครับ
Your team has destroyed a tower.
เจอก็ใส่ โหตรงนี้ครับ
Our Dragon Lane Tower is under attack.
ตีตอนหนึ่ง <laughs> เทได้ครับตรงนี้คุ้ม
Shut down.
ได้ป้อมได้คนครับ แต่ถ้าหากเขาต้องมารับเลนเยอะขนาดนี้เนี่ยเขาก็ต้องเสีย skill ไปบ้างนะครับพอที่เข้ามาทีหลังเนี่ยก็ จะเล่นง่ายขึ้นด้วย
An enemy has been defeated.
แล้วก็ในส่วนของเล่นอื่นอย่างเช่นสจวตอะไรพวกนี้เนี่ยก็จะเล่นง่ายขึ้นด้วยนะครับเพราะว่าเลนมันฟรีก็หาตังค์ได้ง่ายขึ้น
Double kill.
ตอนนี้การเงินทีมเราเนี่ยก็นำเขาถึง สี่พัน เลยนะครับ มากันนะครับดูกันต่อตรงนี้เราต้องไปเลนล่างนะครับเพราะว่าเพื่อนเราอยู่ข้าง
Since you have summoned
บนนะครับ
you should know what future the world is headed toward.
เราต้องไปเลนที่เพื่อนไม่ทำเวฟนะ
Been defeated.
Destroy worlds.
นาคอสเข้าไปตีเลสฝั่งเขานะครับแล้วก็มาตีเลสฝั่งเรานะเพราะว่านาคอสนี่ไม่กลับเราอยู่แล้วนะครับ
An enemy has been defeated.
ตอนนี้ Dark ถูกปล่อยทางเลนล่าง
An enemy has been defeated.
นะครับ แล้วเราก็ได้โอมิอาร์มแล้วด้วย
Your team has destroyed a tower.
โอมิอาร์มนี่จะทำให้โอเมนนี่วิ่งไล่ตีได้ดีขึ้นนะครับ จะเห็นได้ว่าเนี่ยฟันไวมากเลย ในช่วงแปดนาทีเนี่ยถ้าหากเราได้ Dark นะครับ ช่วงนี้ก็จะเป็น Dark ตัวใหญ่ก็ทำให้เราจบบ้านได้ง่ายขึ้น
Your team has destroyed a tower.
เวลา Dark ใกล้มาถึงเนี่ย ตรงนี้เราหาเริ่มเปิด fight ก่อนล่วงหน้าก็ได้นะ หรือจะรอให้
You have defeated an enemy.
Dark ถึงป้อมก่อนก็ได้นะ แต่ถ้าหากเกมได้เปรียบเนี่ย
Ultimate.
เราจับใครก็ได้นะครับ ตัดเขาได้สักคนหนึ่งยังไงก็ คุ้ม
Your team has destroyed a tower.
โอ้ยยัง damage
You have defeated an enemy.
<laughs> เมื่อ กี้บอลหนึ่งทีผมไล่ฟัน อย่างแรง
An enemy has been defeated. Shut down.
แพทนี้เป็น patch ของการเอา object นะครับ
Your team has destroyed a tower.
หากเราเอาบัลลังก์ได้ไวเราก็จะได้เปรียบในการเล่นมากขึ้นนะ
Your team has destroyed a tower.
แล้วก็ patch นี้ offlane สำคัญมากนะครับ ถ้าหากเป็น offlane ที่ดันเลนเก่งๆเนี่ยก็ทำให้อีกทีมเนี่ยเล่นยากขึ้น
Victory!
เพราะว่าต้องมัวแต่คอยไปกันบ้านนะครับ ถ้าหาก offlane อีกทีมหนึ่งเนี่ยทำ wave ได้ช้ากว่าทีมของเราเนี่ยก็จะเล่นง่ายขึ้น เพราะว่าเขาจะ fight ห้าต่อสี่เสมอนะครับ เกมนี้เราก็ได้ เอ็ม วี พี ไปนะครับ โอ้เรตติ้ง เก้าสิบเก้าจุดเก้า
Pure white.
ช่วงนี้เซตนี้ออกมาแรงนะครับ damage มันเยอะดี ถ้าหากไม่โดนแบบ skill จริงจังเนี่ย โอกาสตายแทบไม่มีเลยครับ ถ้าแบบไม่โดนรุมอะไรอย่างเงี้ย เกมนี้จัดได้ไปถึง สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับ เซตไอเทมทั้งหมดในเกมนี้ก็จะเป็นเชียวบลอนะครับ มาลดความเร็วโจมตีของฮายาเตะ แล้วก็ คิร่านะครับ แล้วก็ชิ้นสุดท้ายก็จะเป็นทอยนะครับ แล้วก็เสริมเกร็ดเล็กน้อยนิดนึงแล้วกันนะครับ คือถ้าหากใครสังเกตเนี่ยในหลายๆเกมเนี่ยผมจะขึ้นแค่ กางเกงมาก่อนนะครับ คือกางเกงเนี่ยมันสามารถเปลี่ยนเป็นไอเทมอย่างอื่นได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็น กระสะท้อน สร้อยเขียว ซึ่งถ้าหากบางทีเกมมันได้เปรียบอะ แบบเกมมันไหลอะ เราสามารถไปขึ้นเป็นสร้อยเขียวได้นะครับ เพื่อให้มันจบเกมได้ไว เพราะงั้นเนี่ย ผู้เล่นระดับสูงหลายๆคนเนี่ยเขาจะไม่ขึ้นเป็นเออในเพจมาก่อนนะเขาจะขึ้นเป็นเออกางเกงขาวไว้นะครับ เพื่อไว้เปลี่ยนไอเทมทีหลังนะครับ เพราะงั้นเนี่ย เทคนิคเนี่ยก็ เอ่อเก็บไปใช้ดูแล้วกันนะครับ ค่อนข้างทำให้ได้เปรียบในการเล่นหรือว่าการเปลี่ยนแปลงสถานการณ์บางอย่างได้ค่อนข้างดีเลยนะครับ อ่ะโอเคสำหรับคลิปนี้นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับที่ดูจนจบนะครับผมถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้กันหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้ต้องขอบคุณมากๆเลยนะครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ขอบคุณครับ
Wow!